สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Thanong Report นะครับเจาะลึกทุกประเด็นร้อนบนโลกใบนี้ถ้าเหรียญมีอยู่สองด้านผมขอนำเสนอด้านที่มันคว่ำอยู่ วันนี้จะมาขอรายงานพิเศษนะครับถึงเรื่อง อาการที่ทางเยอรมนีนะครับยุตินะการเรียกทองคืนจากสหรัฐอเมริกาคงจำได้นะครับเราเคยนำมาเสนอรายการว่าทางเยอรมันเนี่ยเอาทองคำจากทองคำสำรองของตัวเองสามร้อยกว่าตันนะครับไปฝากที่ ยู เอส Federal Reserve ที่นิวยอร์กนะครับเป็นเวลานมนานแล้วนะครับตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้วนะครับแล้วก็ช่วงต้นปี สองพันสิบสาม นี้เองนะครับทางเยอรมันเนี่ยหรือว่า Bundesbank เนี่ยนะครับหรือว่าธนาคารกลางของเยอรมันมีการทวงคืนนะครับขอให้สหรัฐอเมริกาส่งทองมอบคืนมาแต่สหรัฐอเมริกาก็โอเอนะครับเฟดโอเอไปมานะครับไม่ยอมให้คืนมานะครับแล้วก็บอกว่าขอเวลาหน่อยขอใช้เวลาเจ็ดปีนะครับกว่าจะส่งมอบทองคำคืนให้เยอรมันได้ต้องรอถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับหลังจากนั้นมาข่าวล่าสุดมาเนี่ยเริ่มมีข่าวมาว่าเหมือนกับว่าสหรัฐอเมริกา มีอะไรก็ไม่รู้นะครับกับทางเยอรมันทำให้เยอรมันเนี่ยออกมาให้ข่าวว่าไม่ต้องทวงทองละเพราะว่าเชื่อมั่นว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดดูแลทองของเยอรมันดีไม่ต้องทวงคืนนะครับแต่ว่านายพอลเครกโรเบิร์ตส์นะครับน่าสนใจนะครับซึ่งเป็นอดีตนะครับผู้ช่วยทางด้านการคลังนะครับของทางด้าน สหรัฐอเมริกาเขาทำงานสมัยประธานาธิบดีเรแกนนะครับก็ออกมาบอกว่าเยอรมนีนะครับที่มีอาการแปลกๆนะครับบอกว่าไม่ต้องการที่ทวงทองจากเยอรมันอีกแล้วเนี่ยน่าจะโดนสหรัฐนะครับหรือว่าวอชิงตันดีซีนะครับกดดันอะไรบางอย่างนะครับไม่ให้ทวงทองคืนนะครับเพราะว่าณขณะนี้สหรัฐอเมริกาไม่น่าจะมีทองคำสำรองเหลืออยู่อีกเลยนะครับตามตัวเลขนะครับสหรัฐอเมริกาประกาศกับชาวโลกว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีทองคำสำรองมากที่สุดในโลกนะครับ แปดพัน กว่าตัน นะครับแต่ความเป็นจริง แปดพัน กว่าตันนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับปรากฏว่าไม่เคยมีการตรวจสอบไม่เคยมีการตั้ง คณะกรรมการอิสระนะครับ Independent Audit Committee เข้าไปดูว่าทองคำยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับตลอดระยะเวลาคอนเกรสก็ไม่ได้มีความพยายามนะครับที่จะไปตรวจสอบทั้งเฟดทั้งกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาว่าเก็บทองดีหรือเปล่านะครับปรากฏว่านายพอลเครกโรเบิร์ตส์นะครับออกมาให้ข่าวในทำนองว่าที่ผ่านมาทางสหรัฐอเมริกามีความพยายามที่จะปกป้องค่าเงินดอลลาร์อาจจะทยอยขายทองคำออกไปหมดแล้วนะครับเพื่อจะปกป้องค่าเงินดอลลาร์นะครับก็อย่างที่รายงานไปนะฮะว่าปี สองพันสิบสาม เยอรมันต้องการทวงทองคืนเฟดบอกว่าขอเวลาเจ็ดปีจนถึงบัดนี้ดูเหมือนว่านะครับเฟดนะครับ ใช้เวลาประมาณปีกว่าๆคืนทองคำเยอรมันให้ได้แค่ห้าตันเองนะครับดูสิห้า ห้าตันเองถ้าหากว่าเฟดมีทองคำจริงๆสหรัฐอเมริกามีทองคำจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยขนทองคำเนี้ยดูดูสิฮะระดับอย่างเงี้ยนะฮะ สามร้อยกว่าตันเนี่ยขึ้นเครื่องโบอิ้งนะคาโก้เนี่ยประมาณ สามสี่ เที่ยวเขาบอกนะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จบแล้วนะครับทำไมจะต้องใช้เวลารอถึงเจ็ดปีนะครับกว่าจะส่งมอบให้เสร็จนะครับแสดงว่าเฟดอาจจะไม่มีทองคำเหลืออยู่อีกแล้วนะครับ เยอรมนีเป็นประเทศอันดับสองอันดับสามของโลกนะครับที่มีทองคำสำรองมากที่สุดมีอยู่ประมาณ สามพัน กว่าตันนะครับแล้วก็จำนวนนี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือสามร้อยกว่าตันเนี่ยเก็บไว้อยู่ที่ นิวยอร์กนะครับที่ Federal Reserve New York of New York ส่วนหนึ่งก็เก็บที่ลอนดอนอีกส่วนหนึ่งที่ก็เก็บที่ปารีสนะครับให้ธนาคารกลางของ อังกฤษกับของฝรั่งเศสช่วยดูแลนะครับแสดงว่าเยอรมันเนี่ยนะครับเหมือนกับว่า ถูก เป็นเชลยหรือเปล่านะครับต้องเอาทองคำเนี่ยมาจำนองไว้นะครับกับสามประเทศนี้นะครับแต่ไม่มีปัญหานะครับเก็บทองที่ลอนดอนลอนดอนก็ทยอยส่งคืนให้เยอรมันฝรั่งเศสก็พยายามทยอยส่งคืนให้นะครับไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาคือทองคำที่เก็บไว้กับสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าทวงยากทวงเย็นนะครับไม่ได้มาคืนมาสักทีหนึ่งล่าสุดมานี่ค่อนข้างประชาชนชาวเยอรมันค่อนข้างที่จะ upset นะครับค่อนข้างที่จะมีอารมณ์นะครับมีเลือดชาตินิยมพุ่งฉีดขึ้นมาเลยบอกว่าทองคำต้องไปเอาคืนมาให้ได้นะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือว่าสหรัฐอเมริกาขณะนี้นะครับไม่น่าจะมีทองคำเหลืออยู่นะครับเพราะเองสหรัฐอเมริกามีทองคำอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งก็เป็นของตัวเองที่เก็บมาไว้แต่ไหนแต่ไรนะฮะตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นทองคำซึ่งประเทศอื่นนะครับประเทศไทยนะครับแบงก์ชาติไทยเราก็ดูเหมือนว่าก็เอาทองคำไปฝากที่ ยู เอส Federal Reserve ที่นิวยอร์กด้วยส่วนหนึ่งก็คือว่ารับฝากทองให้กับประเทศอื่นนะครับเพราะว่าประเทศอื่นๆเนี่ย มีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเป็นดอลลาร์บางทีก็ซื้อทองนะครับก็มีทองคำเนี่ยก็เอาไปไว้ที่เฟดเพื่อช่วยในการบริหารสภาพคล่องของอัตราแลกเปลี่ยนตัวเองบางทีซื้อๆขายๆอะไรทำนองนี้ก็ไปฝากไว้ที่เฟดถือว่าเป็นความมั่นคงแต่จริงๆแล้วเวลาไปฝากแล้วเฟดเอาทองของเราเนี่ยไปขายหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบได้นะครับบางทีเอาไปฝากอย่างเงี้ยนะครับตีตาในลักษณะนี้ว่าเป็นของเราแต่เวลาส่งคืนมาเนี่ยตานี้ยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าเอาทองอื่นมีการย้อมแมวหรือเปล่าก็ไม่มีใครทราบได้นะครับก็เลยทำให้เกิดมีปัญหาค่อนข้างที่จะมากนะครับสำหรับระบบตลาดทองตลบระบบของเฟดนะครับในการเก็บทองณขณะนี้นะครับ ที่ออกมาให้ข่าวบอกว่าทางเยอรมันไม่ต้องการที่จะได้ทองคืนแล้วเนื่องจากว่ามั่นใจว่าเฟดดูแลทองคำเยอรมันดีก็คือนายคนนี้นะครับนายนอร์เบิร์ตนะครับบัสเล่นะครับซึ่งเป็นโฆษกของพรรคคริสเตียนเดโมแครติกนะครับซึ่งเป็นพรรคเดียวกับนางแอนเจล่าเมอร์เคิลนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของเยอรมันในปัจจุบันเขาเมื่อเร็วๆนี้นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับบอกว่าเยอรมนีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเยอรมนีไว้ใจสหรัฐที่มาดูแลทองเยอรมันดีเป็นอย่างดีและไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่เยอรมันจะไม่เชื่อถือนะครับในความมั่นคงในความจริงใจของสหรัฐในการดูแลทองของเยอรมันเองนะครับเราก็ต้องทราบนะครับเยอรมันพึ่งพาสหรัฐอเมริกาในความมั่นคงมากๆเลยนะครับในทางด้านยุโรปเนี่ยดูสิฮะนี่คือคือฐานทัพ ของสหรัฐอเมริกาที่ตั้งอยู่ในเยอรมันนะครับจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาหรือว่านาโต้มีการตั้งขีปนาวุธที่ประเทศเยอรมันจอ ไปที่มอสโกนะครับยิงปุ๊บไปนะครับใช้ระยะเวลาเดินทางไม่กี่เท่าไหร่นะครับจากเยอรมันก็พุ่งไปสามารถที่จะถล่มมอสโกได้นะครับก็เป็นเหตุนะครับว่าทำให้เยอรมันจะต้องเป็นอย่างไรนะครับแต่นายปีเตอร์นะครับ บอริงเกอร์คนนี้นะครับซึ่งเป็นผู้นำแนวร่วมนี้คล้ายๆเป็นการเมืองภาคประชาชนนะครับตัวแทนการเมืองภาคประชาชนที่ต้องการที่จะเรียกร้องขอทองคำคืนจากสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าข่าวที่ออกมาว่าเยอรมันเนี่ยไม่ต้องการทวงคืนนะครับที่รายงานโดยบลูมเบิร์กเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการพาดหัวข่าวผิดเรายอมรับไม่ได้เป็นการไปสัมภาษณ์คนแปลกๆซึ่งเราไม่ยอมรับเป็นการแสดงนโยบายอุดมคตินะที่แปลกๆนะครับเป็นสิ่งที่การเมืองประชาชนยอมรับไม่ได้เพราะว่าทองของเยอรมันอย่างไรเสียก็ต้องเป็นของเยอรมันครับสำหรับวันนี้รายการ Thanong Report เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางช่อง Now ยี่สิบหก ครับ